สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เราจะมาดูชุดซ่อมระบบเบรก Air Dryer นะ
ระบบ ครับ
อันนี้เราจะพูดถึงชุดใหญ่นะครับ XL สำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะหรือไม่ค่อยได้เข้าศูนย์
ครับ
ขับอย่างเดียวนะฮะตัวนี้เฮียฮงแนะนำต้องเปลี่ยนชุดใหญ่นะครับ เนื่องจากระบบต่างๆ อาจจะเป็นสนิมได้นะครับ จะแพงกว่าชุดเล็กขึ้นมาอีกนิดนึง ชุดนี้จะ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาท แพงขึ้นมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้ารถไม่ค่อยได้เข้าศูนย์เฮียฮงแนะนำให้ใช้ชุดนี้ เปลี่ยนแล้วใช้งานได้สบายๆนะแสนสองแสนโล
ครับผม
เนาะพี่ศักดิ์เนาะอันนี้เรามาดูกันว่าชุดใหญ่เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างเนาะอ่ะพี่ศักดิ์
ครับ อืม
โอเค
ก็มีสารความชื้นครับ
อ๋อโอเคก็จะมีเหมือนเดิมต้องมีสารดูดความชื้น
ใช่ครับ
โอเคนะครับอือฮึ
ความชื้นเราจะมีพวกประเกนโอลิงเยอะขึ้นมาหน่อยนึง
อ่ะพูดง่ายจะมีโอลิง
อ่าใช่ครับ
ตัวเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ
อืมเพิ่มขึ้นมาเพื่อชุดเป็นวาล์วตูดมันครับตัว
อ่า คือให้เยอะกว่าเดิม
ใช่ครับ
อ่าสำหรับกรณีลูกค้าที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยน
ครับ
นะครับพูดง่ายสองแสนโลมาทีนึง
ครับ
ต้องโละโอลิงทั้งหมด
ต้องโละทั้งหมดเลยครับ
อ่านะฮะแต่ชุดเล็กเนี่ยสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนบ่อย
เขาบ่อยครับ
บางทีโอลิงยังไม่ชำรุด
ครับ
นะครับนี่นะฮะปริมาณโอลิงจะเยอะมากนี่ครับมีตัวเล็กด้วยนะนี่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 
อ่าครับมันจะเพิ่มมาเยอะ
ตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลยนะครับพูดง่ายเปลี่ยนทั้งหมดเลย
ครับผม
นะฮะ ส่วนตัววาล์วนี่ก็จะมีฝาครอบมาให้
เนี่ยฝาครอบ
นะฮะในชุดเล็กเนี่ยจะมีแค่ตัวกรองตัวนี้ตัวเดียว
ใช่อันนี้จะเพิ่มกัน
อ่า
เม็ดความชื้นลงไปอีกครับ
ตัวนี้ก็จะมียางมีตัวกันเพิ่มมาให้
ครับผม
นะครับพูดง่ายอุปกรณ์ก็จะมากกว่าเดิม
ครับ
นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะฮะถ้าทุกท่านถามว่าควรจะเลือกใช้อย่างไรถ้าลูกค้าที่เข้าศูนย์เป็นประจำนะครับทางเราจะเลือกใช้ชุดเล็กให้
ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดเงินให้กับลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่นานๆเข้าทีหรือวิ่งระยะทางยาวๆแล้วมาทีหนึ่งเฮียฮงแนะนำให้เปลี่ยนชุดใหญ่
ชุดใหญ่ดีกว่า
นะครับดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ๊บน้ำเข้าไปเต็มระบบปุ๊บเบรกติด
เบรกติด
เรียบร้อยออกตัวไม่ได้ต้องเรียกศูนย์หรือเรียกช่างข้างนอกนะครับจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะ เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อไปเปลี่ยนเองติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะพี่ศักดิ์เนาะเราส่งให้ถึงที่
ครับ
แล้วถ้าเปลี่ยนไม่ได้หรือติดขัดอย่างไรทักมานะครับเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์แนะนำให้นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปพี่ฮงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ
ครับ